สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ มิสเตอร์เอ็นพีค่ะ
ครับเราก็ไปสู่ SuperPro นะครับ
วันนี้มาพบกับรถเจ็ดที่นั่งนะคะ เป็นรถครอบครัวที่ดูแต่งซิ่งเต็มๆเลยค่ะ
อ่าก็คือ Xpander GT นะครับ สองพันยี่สิบสาม เรานี่เองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กับสีขาวแบบนี้ราคารถอยู่ที่ เก้าแสนกับห้าพัน บาทค่ะ
อ่าและแน่นอนนะครับ คันนี้ลูกค้าก็ได้สิทธิพิเศษไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือได้สิทธิครอบครัวมิตซูเพราะว่าเคยมีรถมิตซูอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้เงินรับรถเพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่งสวยทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โห ก็ค่างวดก็อยู่ประมาณ หมื่นสามพัน กว่าๆนั่นเองนะครับนี
ใช่แล้ว
่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแต่งครบจัดเต็มเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มด้วยตัวนี้เลยกับโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้ารถเป็น
อ่า
Xpander ค่ะ
อ่าก็ขึ้นกันกับสีขาวไปเลยนะครับ มีโลโก้ข้างหน้าเป็นสีแดงนิดนึงเนาะ แล้วก็เป็นสีดำเงาตัดไปให้เลยนะครับ
ใช่ ใช่ เพราะว่าคันนี้เน้นออกแนวเป็นแบบ two-tone ขาวดำด้วยนะคะ
อ่า
ตกแต่งด้วยชุด S Sporty เต็มเซ็ตทั้งคันนะคะ เริ่มจากตัวนี้เลยก็จะเป็นครอบตัวโครเมียมนะคะ
อ่านะครับครอบตัว C มาให้เลยนะครับ ก็จะมาเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็มีตัดแซมสีแดงเล็กๆ เป็นสไตล์ของ S Sporty เข้าไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ทำให้รถดูเป็นแบบมีความแบบลุยๆมากขึ้นนะคะ
อ่า
รวมถึงตัวตัวสเกิร์ตด้านล่างนะคะ สวยงามทั้งคันแบบนี้เลย
อ่าชิ้นใหญ่ชิ้นเต็มนะครับ ครอบไฟตัดหมอกไปเลยนะครับ และแน่นอนก็จะเป็นสามสีเลยนะครับมีทั้งสีขาวสีเดียวกับตัวรถเนาะ
ค่ะ
สีดำ แล้วก็ตัดเส้นสีแดงกันอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ดูสวยงามลงตัวนะคะ แล้วก็ตัวกรอบป้ายนะคะ ก็จะเป็นของ Rally Art ของแท้ด้วย
โอ้โหนะครับ แน่นอน แล้วก็นี่พระเอกของด้านหน้าเลยนะครับ ก็คือที่เราเปลี่ยนไปก็จะเป็นตัวไฟหน้าอินโดนะครับ
อืม
นี่
ใช่ ของแท้จากมิตซูอินโดเลยนะคะ แล้วดูแบบสวยงามลงตัวมากๆเลยนะคะ ตัวนี้
อ่าเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ทั้งชิ้นเลยนะ แล้วก็มีข้างในเนี่ยจะมีโครเมียมนะ เป็นตัดตกแต่งอยู่ด้านในด้วยนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่าง
ใช
ทำให้ไฟ่ ตัวนี้มันจะมาเข้ากับตัวไฟหรี่ด้านบนที่เป็นบั้งด้วย
อืม
โอ้โห บอกเลยแค่ด้านหน้านี่ก็สวยกันสุดๆแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ หล่อกินขาดมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเราพาไปชมด้านข้างกันค่ะ
สำหรับด้านข้างครับ แน่นอนพระเอกเลยที่เปลี่ยนไปก็คือตัวล้อแม็กจากเดิมที่เป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ แล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็น แม็ก สิบแปด นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบงานเทียบของ บี บี เอสนะ
โอ้โห
สวยงามมากๆเลยค่ะ
อ่าตัวนี้เป็นสีพิเศษด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นสี Hyper Black นะคะ แล้วก็ Offset ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า นะคะ
อ่าแล้วก็ใส่ด้วยยางขนาด สอง สองห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ บอกเลยว่าพื้นที่การเกาะถนนเพิ่มขึ้นนะครับ นี่
ดูสวยงามลงตัวนะคะ
ครับ
ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านข้างนะคะ สวยงามเลย ก็จะเป็นสามสีอย่างที่แจ้งเนาะ
อ่าก็ของ
มีสีตัวรถนะคะ
ใช่
สีดำแล้วก็ตัดด้วยสีแดงค่ะ
อ่าแล้วก็ชุดที่มากับ S Sporty ชิ้นหนึ่งก็คือครอบกระจกมองข้างนี่เองนะครับ ซึ่งจะมีเป็นสีดำแล้วก็ตัดเส้นด้วยสีแดงด้วย
ค่ะ
โอ้โห
อ๋อ รวมถึงยังมีสติกเกอร์ตกแต่งนะคะ ให้โหดูสวยงามลงตัวมากๆนะคะ
อ่าเป็น
ตัวนี้รับไม่รับก็แจ้งได้นะ
ใช่ มี seat design มี S Sporty Concept มาให้ครบหมดนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวฟิล์มรอบคันคันนี้ก็จะเป็นเซรามิกอย่างดีนะคะ มีการสาดข้างมาให้นะคะ
อืม
แล้วก็จริงๆตัวนี้จะมีเบ้ามือด้วย แต่ว่าลูกค้าเนี่ยรับของแท้ไป ไปติดเผื่อไปติดทีหลังนะคะ
ไปติดเองอ่า
เราก็ใส่ไว้ในรถให้เรียบร้อยค่ะ
อ่าก็อันไหนยังไม่ติดก็บอกได้นะครับ เราก็จัดให้ตามที่แบบลูกค้าต้องการอ่ะเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอีกชิ้นหนึ่งโหชิ้นใหญ่เลยนะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็นการ
ก็
wrap two-tone ให้ทั้งนี่หลังคาไปเลยนะครับ
อืมใช่ค่ะ ก็เป็นการแรปหลังคาดำนะ ส่วนด้านหน้านะคะ เราก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะ ให้มันดูเป็น
อ่า
two-tone ดูสวยงามลงตัวนะคะแล้วก็
ใช่ก็คือจะ
จะจดทะเบียนฟรีให้ แล้วก็จดทะเบียนเป็นสองสีให้ด้วยค่ะ
โอ้โหนะครับ ก็มาเป็นขาวดำเลยนะครับ ตัวนี้ two-tone สวยๆกันไปเลย wrap ยันตัวแบบอ่าเขาเรียกนะเสาอากาศคลีบฉลามกันไปให้เลยนะครับ
อืมใช่ค่ะ เก็บงานเรียบร้อยงานเนียบแน่นอนนะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันค่ะ ค่ะนะเราก็แรปดำหลังคามายาวจนถึงตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์หลังในเซตของ S Sporty เขานะคะ
อ่า
ก็จะครอบไปเลยสวยงามมากมีสีขาว แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นดำด้านนะคะหู
โอ้โห นะครับครอบแล้วก็มีไฟเป็นเว้าโชว์ให้เห็นไฟเบรกด้านท้ายด้วยนะครับ
โฉบเฉี่ยว ใช่
นอกจากนี้ชุดแต่ง S Sporty ก็ยังไม่จบเพราะจะมีคาดเอวนี่ตรงกลางด้วยนะ
อ๋อดูหรูหรา
นะครับ มีทั้งสีขาวสีดำสีแดงสไตล์ sporty และก็นี่เลยชิ้นสุดท้ายข้างล่างสุดนะครับ
ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตล่างนะคะ
อย่างเท่
สเกิร์ตหลังของเรานะคะ สวยงามมีท่อกลมให้สี่ท่อเป็นแบบรมดำเนาะดูแบบดุดุดันนะคะ
โอ้โห
ดูสปอร์ตลงตัว
ใช่ แล้วก็ยังมีไฟเบรกด้านท้ายด้วยนะครับ แล้วก็มี S Sporty นี่โห
สัญลักษณ์ ครบถ้วน
โชว์ให้เลยเหนือเหนือกันไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนไฟท้ายด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบคิ้วแบบนี้เนาะสวยงามนะคะ
อ่าเป็น T-shape นะครับ เป็น แอล อี ดี บอกเลยไฟสวยจริงๆนะครับนี่แต่ยังไม่จบนะครับ
ใช่แล้ว
เพราะเรายังมีตกแต่งข้างในด้วย เดี๋ยวพาไปชมกันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ ภายในนะคะเราก็ทำการเปลี่ยนจอหน้านะคะ เป็นจอ Android นะ
โอ้โหนะครับ เป็นจอ Android นะไม่พอนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ในจอ Android ตัวนี้ให้เลยด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็สเปคจอ Android เนี่ยเราให้เต็มที่เลยนะคะ กับจอ เก้า นิ้วเนี่ยเป็น Android สิบ แล้วก็ตัวแรมนะคะ ก็มีหกจิก แล้วก็รอมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จุกๆกันไปเลยค่ะ
โอ้โหนะครับ บอกเลยว่าสเปคนี้ก็อย่างเทพเลยนะครับ และอย่างที่บอกไอ้ตัวกล้องสามร้อยหกสิบ
ใช่
องศาเนี่ย เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ภาพขึ้นจอให้เห็นชัดๆกันเลยด้วย
ใช่
และยังสามารถบันทึกภาพทั้งกล้อง สามร้อยสิบ องศาเข้าไปด้วยในเมมให้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็คือภาพชัดเจนเลยเลือกมุมดูได้ด้วยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเนาะเราก็มีให้ครบเลยใส่เกียร์ถอยหลังภาพก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ
อ่า
แล้วก็
โอ้โห
นอกจากจอหน้าแล้วเราก็ยังมีจอเพดานให้ด้วย ขนาด สิบสี่ นิ้วก็ใหญ่จุกๆกันไปเลยค่ะ
โอ้โหนะครับใหญ่บิ๊กเบิ้มกันไปเลยคนดูข้างหลังไม่ว่าจะนั่งแถวสองหรือแถวสามบอกเลยว่าไม่มีปัญหาในการดูแน่นอนนะครับตัวนี้
ใช่ ใช่แล้ว แล้วก็
แล้วก็
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เราก็เพิ่มความหรูหราให้รถคันนี้ด้วยการกรุเป็นตัวพรม หก ดี นะคะ ลูกค้าก็เลือกสี red wine นะ แดงไวน์ แล้วก็คลิปได้ตะเข็บเป็นสีทองเลยค่ะ
โอ้โหนี่คือ หก ดี ก็คือ หก ดี นี่ใส่ยันทั้งคันนะครับมีตั้งแต่ด้านหน้านะด้านหลังนะครับ แล้วก็มีแถวแถวสุดท้ายด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เวลาเราพับเบาะเรียบร้อยเนี่ย ตัวพรมเนี่ยก็จะแบบรองรับให้ทั้งหมดด้วยเลยนะ แล้วก็ยังมีพวกหมอนรองคอ แล้วก็มีตัวคาดเบลต์ให้ด้วยนะคะ
โอ้โหแถมยังเลือกสีได้นี่คือพรีเมียมกันสุดๆไปเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นอกนั้นจะเป็นออปชั่น
ของตัวรถนะคะ รถคันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นรุ่น สองพันยี่สิบสาม ก็จะต้องเป็นเกียร์ ซี วี ที กันแล้วนะคะ
โอ้โหแล้วก็มีแน่นอนนะครับเกียร์ ซี วี ที ไม่พอนะเบรกมือไฟฟ้านะครับจัดมาเรียบร้อยแล้วและมีระบบ auto brake hold มาให้ด้วยเลยนะครับนี
อืม ใช้งานง่ายดายเลยนะคะ
่
ครบถ้วนครบครันนะเครื่องตัวนี้ก็จะอยู่ที่
นะ
หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะ มี multifunction ทั้งปรับพวกเครื่องเสียงบนพวงมาลัย แล้วก็มี cruise control ล็อกความเร็วอัตโนมัติ
โอ้โหแล้วก็แน่นอน
ลดการเมื่อยล้าเนาะ เวลาเดินทางไกลนะคะ
ใช่เลยนะครับและแน่นอนนะครับกุญแจนะครับรุ่นนี้ให้มาเป็นกุญแจ เค โอ เอส แล้วนะครับกุญแจอัจฉริยะแบบ
อืม
ไม่ต้องไขแล้วนะ
ใช
หยิบเข้ามาในร่ ถสามารถเหยียบเบรกแล้วจิ้มปุ่มสตาร์ทก็สามารถสตาร์ทรถติดได้เลยพวงมาลัยเป็น power ไฟฟ้าระบบให้ความเย็นของรุ่นนี้นะครับก็จะมาเป็น Max Cool Air นะครับเย็นเร็วถึงใจอีกแล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะ
รุ่นนี้
แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะ มาพร้อมกับระบบแบบ heat guard ด้วย ก็คือป้องกันแบบสลายความร้อนได้ไวนะคะ คันนี้ก็เย็นเร็วแน่นอนนะ มาพร้อมกับระบบตัวแอร์ที่ว่าเป็นดิจิตอลแล้วมีระบบ Max Cool นะคะ ก็ทำให้เย็นด่วนนะคะ
สำหรับแถวหลังก็เรื่องความเย็นก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีตัวแอร์หลังคานะครับซึ่งให้ความเย็นแบบมีคอยเย็นด้านในมาให้เลยด้วยนะครับนี่คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
ก็ครบถ้วนแบบนี้เนาะ
แล้วตอนนี้
แล้วก็เรามีน้องหมานะคะ ก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้าด้วยแล้วค่ะ
อ่านะครับก็ครบแล้วนะครับเรียบร้อยงั้นเดี๋ยวเรานะครับพาน้องสุดหล่อคนนี้นะครับไปรับลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ